สวัสดีครับผม Jong 1991ครับ วันนี้ผมก็ พามาดูแปลงผักของผมนะครับ ซึ่งผมก็ปลูกได้ประมาณ20เกือบ20วันนะครับ16 17วันนะครับ และแปลงผักผมก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ นี่นะครับแปลงผักผมที่ผมปลูกเดี๋ยวผม จะไปถ่ายใกล้ๆดูนะครับ นี่นะครับ ซึ่งไม่ได้พ่นยาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะครับ แมงก็เลย เจาะสะพรุนนะครับ ตรงนี้คือมะเขือเทศนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็ไม่ทำอะไรนะครับก็แค่ รดน้ำเฉยๆนะครับ เกือบ20 วันนะครับ แค่นี้นะครับ ปุ๋ยที่ใส่คือปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ระหว่างกลางของต้นผักนะครับ อันนี้นะครับคือ ต้นที่หว่านโดยเมล็ดนะครับ ใช้เมล็ดนะ ส่วนนี้ ตรงนี้คือปลูกเพื่อกล้านะครับ องุ่นต้นที่หวานดูเมล็ดเพิ่งจะออกเป็นใบคู่แล้วใบเลี้ยงคู่แล้ว